สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ T F E X Weekly Talk นะครับ เป็นรายการที่เราจะมาสรุปปัจจัยที่จะต้องติดตามนะฮะพร้อมกับกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาด Tfex ประจำสัปดาห์กันนะครับ ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยยังคงเป็นสัปดาห์ที่เรายังคงต้องติดตามในส่วนของปัจจัยหลาย ๆ ปัจจัยนะฮะ แล้วก็ยังน่าที่จะทำให้ทิศทางของตลาดในสัปดาห์นี้เนี่ยมีความผันผวนกันอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าปัจจัยที่จะต้องติดตามในสัปดาห์นี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะฮะ เท่าที่ผมสรุปมาเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณ ห้า ปัจจัยหลักๆนะฮะ ปัจจัยแรกก็จะเป็นในเรื่องของ การที่ธนาคารกลางต่างๆเนี่ยนะฮะมีการนะ ส่งสัญญาณในเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย แล้วก็คุมเข้มนโยบายทางการเงินนะฮะเพื่อที่จะสกัดแรงกดดันจากในเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะที่พุ่งสูงขึ้นมานะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของธนาคารกลางสหรัฐนะฮะหรือว่าเฟดรวมไปถึงธนาคารกลางอังกฤษนะฮะหรือว่า บี โอ อี แล้วก็ธนาคารกลางยุโรปนะฮะก็ต่างมีการส่งสัญญาณไปในทิศทางเดียวกันนะฮะว่าจะเริ่มในเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะฮะซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางธนาคารกลาง อังกฤษเนี่ยก็ได้มีการประชุมไปแล้วก็มีการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอีกนะฮะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะไปอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ทาง บี โอ อี เองก็ได้มีการประกาศที่จะเริ่มต้นลดขนาด คิว อี ลงมานะฮะจาก แปดจุดเก้าห้า แสนล้านปอนด์นะฮะรวมไปถึงการลดขนาดการถือครองหุ้นกู้นะฮะลงจาก สองหมื่น ล้านปอนด์นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี ได้มีการประกาศออกมาในการประชุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนทางธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี เองก็ มีการส่งสัญญาณเช่นเดียวกันว่าจะ เริ่มในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะฮะนโยบายในปีนี้ แต่เมื่อการประชุมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางธนาคารกลาง ยุโรปเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะครับเพียงแต่ส่งสัญญาณเท่านั้นเองว่าจะเริ่มนะฮะปรับขึ้นดอกเบี้ย นโยบายนะฮะในปีนี้นะฮะส่วนธนาคารกลางสหรัฐเองก็นะฮะแน่นอนแล้วว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งตลาดก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าเฟดเนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย ในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ก็คือเดือนหน้าซึ่งจะเป็นการประชุมครั้งถัดไปของเฟดนะตรงนี้ก็เพื่อที่จะสกัดในเรื่องของเงินเฟ้อที่กำลังปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในหลายๆประเทศนะฮะก็เรายังคงต้องติดตามเกี่ยวกับประเด็นนี้อยู่นะฮะเพราะว่ามันจะมีผลต่อเม็ดเงินที่จะไหลจากสินทรัพย์หนึ่งไปอีกสินทรัพย์หนึ่งนะฮะแล้วทำให้ตลาดมีความผันผวนนะครับปัจจัยต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะฮะซึ่งมันจะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงประเทศที่อยู่ในกลุ่ม นาโต้ด้วยนะฮะซึ่งกลุ่ม นาโต้เนี่ยก็จะมีประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นแกนนำนะฮะก็เลยทำให้ ช่วงนี้ดูเหมือนว่ายังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันดูเหมือนว่ายังมีความตึงเครียดกันอยู่นะฮะก็ลากยาวมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะฮะสำสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มันดูไม่ค่อยสู้ดีนะฮะระหว่างรัสเซียยูเครนแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีความเคลื่อนไหวนะฮะจากทั้งในส่วนของรัสเซียแล้วก็สหรัฐอเมริกาให้เราได้เห็นนะฮะ โดยเฉพาะจากทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าออกมา ปล่อยข่าวนะฮะว่าทางรัสเซียเองเนี่ยกำลังจะมีการเคลื่อนนะฮะกำลังทหารเข้าไปในยูเครนนะก็เลยทำให้ทางสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องใช้มาตรการคว่ำบาตรกับทางรัสเซียนะฮะตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่หลายหลายประเทศเนี่ยกำลังติดตามกันอยู่นะฮะว่ามันจะมี แนวโน้มไปในทิศทางใดสถานการณ์มันจะตึงเครียดมากขึ้นกว่าเดิมไหมนะฮะซึ่งแน่นอนมันจะส่งผลไปถึงในส่วนของราคาน้ำมันดิบด้วยนะฮะรวมไปถึงราคาสินค้าโภคภัณฑ์อย่างตัว โลหะมีค่าอย่างทองคำอย่างนี้นะฮะก็อาจจะได้รับผลกระทบจากปัจจัยนี้ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันมีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะฮะก็อาจจะส่งผลทำให้ทั้งราคาน้ำมันดิบนะฮะรวมไปถึงตัวราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ถ้าเกิดว่า เหตุการณ์ใน ในระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนรวมไปถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันยังไม่คลี่คลายนะครับยังไงก็คงต้องติดตามกันต่อในสัปดาห์นี้นะครับ ปัจจัยต่อมาก็จะเป็นปัจจัยเกี่ยวกับในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะฮะ ถ้าติดตามในหลายๆประเทศเนี่ยจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อในแต่ละวันเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะฮะส่วนในบ้านเราเองตัวเลขก็ดูเหมือนว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมานะฮะโดยเฉพาะในช่วง วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครได้ติดตามตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวเลขที่รายงานออกมาในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะฮะแตะระดับ หนึ่งหมื่น รายต่อวันเลยนะหลังจากที่เราเพิ่งผ่านพ้นในเรื่องของการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะตัวเลขก็ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อว่ามันจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นต่อหรือเปล่านะเนื่องจากว่ามันก็จะมีผล มันก็จะมีผลไปถึง การที่รัฐบาลเนี่ยอาจจะมีการออกมาตรการต่างๆมาควบคุมได้เหมือนกันนะฮะก็อาจจะส่งผลต่อเซนติเมนต์การซื้อขายในตลาดหุ้นได้เหมือนกันนะครับก็คงต้องติดตามกันต่อว่าตัวเลขมันจะเป็นยังไงจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นต่อไหมนะฮะในส่วนของตัวโควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะฮะปัจจัยต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการประกาศงบนะฮะไตรมาสสี่ของบริษัทจดทะเบียนนะฮะจริงๆตอนนี้ก็มีการทยอยประกาศออกมาอยู่เรื่อยๆนะฮะ ซึ่งก็ยังมีอีกหลายบริษัทนะฮะที่ยังไม่ได้มีการประกาศงบออกมานะฮะก็สัปดาห์นี้เนี่ยเท่าที่ไป เท่าที่ไปสังเกตดูเนี่ยก็ยังมีอีกหลายบริษัทนะฮะ ที่ยังไม่ได้ประกาศอย่างเช่นตัว ไอ วี แอล นะฮะตัว เค ซี อี นะฮะตัวปตทนะฮะรวมไปถึงปตท จี ซี นะฮะที่ยังไม่ได้มีการประกาศแล้วก็น่าที่จะประกาศงบออกมาในสัปดาห์นี้ด้วยยังไงก็ลองติดตามงบของบริษัทจดทะเบียนดูด้วยนะฮะเพราะว่า ยังมีบริษัท ขนาดใหญ่หลายๆบริษัทที่ยังไม่ได้ประกาศงบออกมานะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญนะฮะที่จะต้องติดตามนะฮะในสัปดาห์นี้นะฮะ อย่างเช่นนะฮะอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเดือนมกราคมนะฮะตรงนี้ก็น่าจะมีผลไปถึง การคาดการณ์เกี่ยวกับนะฮะแนวโน้มนะฮะการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดด้วยนะฮะยังไงก็เป็นตัวเลขที่สำคัญตัวหนึ่งนะฮะที่จะต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะครับ รวมไปถึงตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการจากการว่างงานรายสัปดาห์นะฮะของสหรัฐ แล้วก็สต็อกสินค้าคงคลังภาคค้าส่งสหรัฐเดือนธันวาคมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ก็จะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ มีความสำคัญนะฮะที่จะต้องติดตามกันในสัปดาห์นี้นะฮะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นปัจจัยนะฮะที่จะต้องติดตามนะฮะ แล้วก็คาดว่าน่าจะส่งผลต่อแนวโน้มทิศทางตลาด Tfex ในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในแง่ของภาพ ทางเทคนิคกันบ้างนะฮะ เริ่มต้นกันที่ตัวดัชนี SET ห้าสิบกันก่อนนะฮะก็เรามองว่าตัวดัชนี SET ห้าสิบเนี่ย มีการปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะฮะแต่ดูเหมือนว่าแนวโน้มเนี่ยยังคงติดนะฮะแนวต้านแถวๆบริเวณโซน หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะฮะ ขึ้นมาแล้วอาจจะยังไม่สามารถผ่านไปได้นะฮะขึ้นมาชนแล้วก็มีการย่อตัวลงมาเพราะฉะนั้นแนวต้านแถวๆบริเวณนี้เนี่ยนะแถวๆบริเวณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยก็ ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับว่า SET ห้าสิบจะผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้ายังผ่านไปไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมีการย่อลงมาบริเวณแนวรับของเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะฮะ ถ้าดูจากชาร์ตในหน้านี้เนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเส้น เส้นสิบวันนะฮะ ก็จะอยู่แถวๆบริเวณเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดนะฮะ ก็คิดว่าถ้าขึ้นไปชนแล้วยังผ่านไม่ได้อาจจะมีการย่อลงมาแถวๆเส้น เส้นสิบวันก่อนนะฮะเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องระวังนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าสามารถผ่านนะผ่านแถวๆบริเวณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดขึ้นไปได้เนี่ยเรามองว่าโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อก็ก็น่าจะมีนะฮะก็น่าจะ สามารถเดินหน้าต่อไปได้เลยถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยทะลุระดับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดไปได้ก็น่าจะปรับตัวขึ้นต่อเรามองแนวต้านถัดไปเนี่ยแถวแถวโซนบริเวณ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามสิบ จุดนะเป็นแนวต้านถัดไปสำหรับสัปดาห์นี้ถ้าเกิดว่า SET ห้าสิบเนี่ยผ่านบริเวณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดไปได้แต่ถ้าผ่านไปไม่ได้ก็อาจจะมีการย่อลงมาแถวๆเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นก่อนนะฮะ แถวๆเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดก็มองว่ายังไม่น่าจะลงแรงนะฮะถ้าย่อลงมาก็อาจจะแค่ลงมาสั้นๆแล้วดีดกลับขึ้นไปนะฮะแต่ถ้าผ่านไปได้ก็น่าจะวิ่งต่อเลยนะฮะไปแถวๆ หนึ่งพันยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามสิบ จุดนะฮะก็ต้องบอกว่ารอบนี้ที่ตลาดบ้านเรายังมีการปรับตัวขึ้นมาได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากนักลงทุนต่างชาตินะฮะที่ยังคงมีการซื้ออย่างต่อเนื่องนะฮะทั้งในส่วนของ หุ้นแล้วก็ตัว SET ห้าสิบ Futures นะฮะถ้าดูตารางในหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นตารางสรุปตัวเลขการซื้อขายของนักลงทุนแต่ละประเภทนะฮะทั้งต่างชาติสถาบันพอร์ตโบรกแล้วก็รายย่อยนะฮะอยากจะให้ดูในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะฮะ จะพบนะฮะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติซื้อหุ้นในบ้านเราเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะฮะ ส่วนตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่สี่นะฮะกุมภาพันธ์เนี่ยต่างชาติก็ซื้อนะฮะหุ้นในบ้านเรา ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทเลยทีเดียวก็ถือว่าเปิดศักราชใหม่นะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเนี่ยต่างชาติก็ ไม่ได้ขายหุ้นบ้านเรานะฮะยังคงเดินหน้าซื้อหุ้นในบ้านเราอยู่นะฮะ ส่วนตัว SET ห้าสิบ Futures นะฮะก็เช่นเดียวกันนะฮะถ้าดูความเคลื่อนไหวของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต่างชาติซื้อนะ SET ห้าสิบ Future ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สัญญาแล้วถ้าดูตั้งแต่เดือนมกราคมถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะต่างชาติก็มีตัวเลขซื้อตัว SET ห้าสิบ Future อยู่จำนวนทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสอง สัญญานะก็ซื้อทั้งหุ้นแล้วก็ตัว SET ห้าสิบ Futures ด้วยอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งเลยที่ทำให้ตลาดบ้านเราช่วงนี้เนี่ยดูค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาได้นะก็เนื่องมาจากเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยที่ยังคงไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะซึ่งซึ่งเรามองว่าถ้าเกิดว่าต่างชาติเนี่ยยังไม่ได้มีการเทขายหุ้นหรือว่าตัว SET ห้าสิบ Future ออกมาซะก่อนเนี่ยโอกาสที่ SET ห้าสิบ Index เนี่ยจะปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยก็ยังมีอยู่นะฮะก็อาจจะต้องรอให้ทะลุแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดขึ้นไปให้ได้นะฮะถ้าเกิดว่าทะลุผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็น่าจะเดินหน้าต่ออย่างที่บอกนะแต่ในระยะสั้นก็ต้องระวังความผันผวนอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า อาจจะมีการขายสลับออกมาได้นะเพราะฉะนั้นก็ยังยังมีความผันผวนอยู่อย่างที่บอกนะฮะถ้าดูในส่วนของตัว SET ห้าสิบ Index Future นะฮะ Series เอช สองสิบสอง เนี่ย ก็มีการปรับตัวขึ้นนะฮะตามตัว SET ห้าสิบ Index ซึ่งเป็นสินค้าอ้างอิงนะฮะก็มีการปรับตัวขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าไปสังเกตดูเนี่ยส่วนต่างระหว่างตัว SET ห้าสิบ กับตัว Series H เนี่ย ถ้าดูจากชาร์ตทางในหน้านี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าส่วนต่างเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะฮะ ล่าสุดถ้าดูเนี่ยส่วนต่างเนี่ยติดลบอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า จุดเลยนะฮะก็หมายความว่าตัวฟิวเจอร์เนี่ยก็คือในส่วนของตัวซีรีส์ H เนี่ยเทรดต่ำกว่า SET ห้าสิบค่อนข้างเยอะนะซึ่ง ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ได้อยู่เหมือนกันว่านักลงทุนอาจจะยังไม่ได้มั่นใจเลยสักทีเดียวว่า SET ห้าสิบเนี่ยจะปรับตัวขึ้นต่อได้แบบแข็งแกร่งนะฮะก็เลยทำให้ตัวซีรีส์ H เนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นตาม SET ห้าสิบมากเท่าที่ควรจะเป็นนะฮะส่วนต่างมันก็เลยยังค่อนข้างกว้างอยู่นะฮะแต่เรามองว่า ถ้าเกิดว่า SET ห้าสิบเนี่ยสามารถทะลุผ่านแนวต้านสำคัญขึ้นไปได้เนี่ยตัวซีรีส์ H เนี่ยมันก็น่าจะวิ่ง ตามขึ้นไปแล้วอาจจะวิ่งขึ้นไปได้แรงกว่าตัว SET ห้าสิบด้วยเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยตัว ซีรีส์ H เนี่ยเทรดต่ำกว่า SET ห้าสิบค่อนข้างเยอะนะถ้าเกิดว่า SET ห้าสิบวิ่งขึ้นต่อได้แบบแข็งแกร่งเนี่ยตัวซีรีส์ H มันก็น่าจะวิ่งขึ้นไปตามนะวิ่งตามขึ้นไปแล้วก็ส่วนต่างมันก็น่าจะแคบลงนะยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่า SET ห้าสิบจะผ่านแนวต้านสำคัญทางเทคนิคที่เรามองเอาไว้ขึ้นไปได้หรือเปล่าถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยตัวฟิวเจอร์ก็น่าจะวิ่งตามขึ้นไปได้แบบค่อนข้าง ร้อนแรงเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกในช่วงก่อนหน้านี้ตัวฟิวเจอร์เนี่ยเทรดต่ำกว่า SET ห้าสิบอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว SET ห้าสิบรวมถึงตัว SET ห้าสิบ Future นะฮะในขณะที่ตัวราคาทองคำนะฮะเราก็มองแนวโน้มนะฮะว่าน่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะฮะในสัปดาห์นี้นะเพราะว่า ราคาทองโลกเนี่ยถ้าดูจากชาร์ตนะจากตัวกราฟทางเทคนิคเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามีการยืนเหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญต่อออนซ์ได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะก็ สามารถกลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญต่อออนซ์ได้แล้วก็ยืนได้แบบค่อนข้างแข็งแกร่งและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า กำลังจะผ่านกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ย ขึ้นมาได้แล้วนะฮะก็จะมีกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นและระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเนี่ยกระจุกตัวรวมกันอยู่แถวๆบริเวณนี้นะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญต่อออนซ์เนี่ยนะก็จะมีเส้นค่าเฉลี่ยหลายๆเส้นเนี่ยรวมตัวกันอยู่ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาทองก็ดูเหมือนว่าจะสามารถฝ่านะฮะกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยนะฮะขึ้นมาได้นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนค่อนข้างดีเหมือนกันในส่วนของตัวราคาทองคำนะฮะซึ่งเรามองว่าปัจจัยที่หนุนนะฮะถ้าถ้าดูในแง่ของปัจจัยก็จะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง ยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ย ที่ที่มันยังมีความไม่แน่นอนและยังตึงเครียดอยู่เนี่ยเป็นตัวหนุนนะฮะให้ราคาทองปรับตัวขึ้นมาได้นะครับ ก็เลยทำให้ช่วงนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันมีเม็ดเงินไหลเข้ามาในส่วนของตัวทองคำนะฮะแล้วการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่นๆอย่างเช่นในส่วนของตลาดหุ้นช่วงนี้ก็ค่อนข้างผันผวนนะฮะหรือแม้แต่สกุลเงิน ดิจิตอลนะครับพวกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้มีเงินเนี่ยไหลเข้ามาพักอยู่ที่ทองคำราคาทองก็เลยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นได้นะฮะในในในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็มองว่ามันก็มีปัจจัยที่กดดันในส่วนของตัวราคาทองอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆด้วยนะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นก็คือในเรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ยนะที่กำลังจะ มีการปรับตัวขึ้นในหลายๆประเทศนะฮะชั้นนำทั้งในสหรัฐและก็ในยุโรปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางเฟดทางธนาคารกลาง ธนาคารกลางอังกฤษแล้วก็ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยก็มีการส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะ ซึ่งในส่วนของทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็ ตลาดมีการคาดการณ์ว่าเดือนหน้าเนี่ยที่จะมีการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยนะฮะโอกาสที่เฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะมีมากถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะโอกาสสูงมากๆนะที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้า ปรับขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์ เนี่ยเขามองว่ามีความเป็นไปได้สูงสูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในการประชุมครั้งหน้าส่วนครั้งถัดไปเนี่ยก็ก็จะเป็นในส่วนของเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็มองว่าเฟดยังมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อต่อได้อีกนะฮะอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คือถ้าปรับขึ้นอีกเนี่ย อีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดอกเบี้ยสหรัฐก็จะขึ้นไปอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะฮะ โดยเขามองว่าโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีมากถึงเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการประชุมของเฟด อีกสองครั้งถัดไปที่จะเกิดขึ้นนะฮะซึ่งเขามองว่าไอ้สองครั้งที่จะประชุมอีกเนี่ย เฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยทั้งสองครั้งเลยนะอย่างน้อยๆเนี่ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่กดดันในส่วนของตัวราคาทองอยู่นะฮะ ถึงแม้ว่าราคาทองอาจจะมีปัจจัยหนุนระยะสั้นเข้ามาแต่ในระยะถัดๆไปเนี่ยประเด็นในเรื่องของเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยยังเป็นตัวกดดันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังความผันผวนอันนี้ก็จะเป็นกราฟแสดงความเคลื่อนไหวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐนะฮะ ทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะอายุสองปีสิบปีแล้วก็สามสิบปีจะสังเกตเห็นว่า กราฟเนี่ยปรับตัวขึ้นด้วยกันทั้งหมดเลยก็ หมายความว่าตลาดมีการคาดการณ์ล่วงหน้าแล้วว่าเฟดเนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะโดยเฉพาะในส่วนของบอนด์ยิลด์หรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุสองปีเนี่ย จะมีเส้นที่ปรับตัวขึ้นแบบค่อนข้างชันกว่าอายุสิบปีแล้วก็สามสิบปีนะฮะอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้ล่วงหน้านะบอนด์ยิวมันก็เลยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาส่วนดอลลาร์สหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็อ่อนค่านะฮะมีการขายดอลลาร์สหรัฐออกมาแต่เรามองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยดอลลาร์น่าจะกลับมาแข็งค่านะก็อาจจะต้องระวังด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะถ้าเกิดว่าดอลลาร์แข็งค่าเมื่อไหร่เนี่ยทองอาจจะปรับตัวขึ้นได้ไม่ไม่ง่ายเหมือนกันนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดอลลาร์อ่อนค่าลงมาเนี่ยทองก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมานะฮะมีการดีดตัวกลับขึ้นมาแต่ถ้าสัปดาห์นี้เนี่ยดอลลาร์กลับมาแข็งค่าเนี่ยทองก็อาจจะมีการย่อลงมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้เรามองว่าแนวโน้มราคาทองมีโอกาสที่จะฟื้นอยู่จากปัจจัยหนุนนะที่ที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงสั้นๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียแต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับมันมีประเด็นในเรื่องของเฟดที่กำลังจะขึ้นดอกเบี้ยคอยกดดันอยู่ทำให้การขึ้นของราคาทองอาจจะปรับตัวขึ้นไปได้ไม่ไม่ได้ไกลมากนะฮะก็ก็ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังส่วนค่าเงินบาทนะฮะเงินบาทเราก็ มองว่าสัปดาห์นี้น่าจะกลับมาอ่อนค่านะฮะหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเงินบาทก็แข็งค่าค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงนะฮะเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอย่างที่บอกดอลลาร์อ่อนค่าเงินบาทก็เลยแข็งแต่พอมาสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองว่าดอลลาร์เนี่ยน่าจะกลับมาแข็งค่าอีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะเงินบาทก็น่าจะกลับมาอ่อนค่านะกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง สามสิบสองบาทแปดสิบ ถึง สามสิบสามบาทสามสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ ในในส่วนของ การประชุมกนง.เนี่ยก็ต้องติดตามในสัปดาห์นี้ด้วยนะฮะเพราะเราจะมีการประชุมกนง.กันในวันพุธที่จะถึงนี้ก็เดี๋ยวคงต้องดูกันว่า ทางกนง.จะมีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจในบ้านเราในช่วงต่อจากนี้นะส่วนอัตราดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยมองว่ายังไม่น่าที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะฮะในส่วนของกลยุทธ์ในสัปดาห์นี้นะฮะหลังจากที่ได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับในแง่ของปัจจัยแล้วก็ภาพทางเทคนิคนะฮะกลยุทธ์ในสัปดาห์นี้ในส่วนของตัว SET ห้าสิบเนี่ยนะฮะเรามองว่าแนวโน้มยังดีอยู่นะแต่ระยะสั้นเนี่ยยังคงต้องระวังความผันผวนเพราะว่ายังยังติดแนวต้านแถวๆบริเวณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะฮะ ก็ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็น่าจะปรับตัวขึ้นต่อเลยนะฮะไปแถวๆบริเวณ หนึ่งพันยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามสิบ จุดแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปชนแล้วยังผ่านไปไม่ได้เนี่ยแถวๆ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยอาจจะมีการย่อลงมาแถวๆบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะฮะ ก็มองว่า กลยุทธ์สำหรับตัว SET ห้าสิบ Future เนี่ยก็แนะนำให้หาจังหวะเปิดสถานะซื้อนะหรือว่าลองนะลองตัว SET ห้าสิบ Future เมื่ออ่อนตัวลงมาแถวๆบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะฮะหรือถ้าเกิดว่า SET ห้าสิบ วิ่งผ่านระดับ พัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดขึ้นไปได้เนี่ยก็ให้เปิดสถานะลองตามได้เลยนะครับส่วนเป้าในการทำกำไรก็เดี๋ยวรอติดตามจาก บทวิเคราะห์รายวันของเราก็แล้วกันนะฮะว่าให้ไปทำกำไรที่ตรงไหนตัดขาดทุนที่เท่าไหร่นะแต่แต่ในช่วงนี้เรามองว่าตลาดก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้อยู่นะฮะก็ หาจังหวะในการเก็งกำไรกันนะฮะส่วนตัวทองคำเรามองกรอบการเคลื่อนไหวในสัปดาห์นี้เนี่ยอยู่ในช่วงระหว่าง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญต่อออนซ์นะฮะก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้เพราะว่าราคาทองก็ยืนเหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญต่อออนซ์ได้ได้อย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของตัว Gold Online Futures นะฮะเราก็เลยแนะนำให้เก็งกำไรฝั่ง long นะฮะก็หาจังหวะเปิดสถานะ long เพื่อเก็งกำไรนะแนวโน้มราคาทองน่าจะปรับตัวขึ้นในช่วงสั้นๆนะฮะ ส่วนเป้าในการทำกำไรก็รอติดตามจากบทวิเคราะห์ของเราละกันนะฮะในแต่ละวันเราก็จะมีการออกบทวิเคราะห์ออกมาเราก็จะบอกในส่วนของเป้าทำกำไรเอาไว้ด้วยนะยังไงรอติดตามจากบทวิเคราะห์รายวัน สำหรับจุดตัดขาดทุนก็ให้ตัดขาดทุนเมื่อราคาทองโลกเนี่ย หลุดลงมาต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญต่อออนซ์นะถ้าเกิดว่าราคาทองโลกไหลลงมาแล้วหลุด หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญต่อออนซ์เมื่อไหร่เนี่ยสถานะ long ที่มีอยู่ให้ตัดขาดทุนออกมาทันทีเลยนะสำหรับตัว Gold Online Future นะฮะ ส่วนค่าเงินบาทนะก็เรามองแนวโน้มสัปดาห์นี้น่าจะอ่อนค่านะฮะกรอบการเคลื่อนไหวจะอยู่ในช่วงระหว่าง สามสิบสองบาทแปดสิบ ถึง สามสิบสามบาทสามสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะฮะก็สัปดาห์นี้เรามองว่าดอลลาร์น่าจะกลับมาแข็งค่านะฮะเงินบาทของเราก็น่าจะอ่อนค่านะฮะแล้วก็อย่าลืมต้องติดตามการประชุมกนง.ในวันพุธที่จะถึงนี้ด้วยนะครับในส่วนของตัว ยู เอส ดี Future เนี่ย ตัว Series H เนี่ยเราก็แนะนำให้เก็งกำไรฝั่ง long นะก็แนะนำให้เปิดสถานะซื้อหรือว่า long ตัว ยู เอส ดี Series H นะฮะ ส่วนเป้าในการทำกำไรก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวรอติดตามจากบทวิเคราะห์รายวันของเราก็แล้วกันว่าให้ทำกำไรที่เท่าไหร่นะฮะแต่จุดตัดขาดทุนเนี่ยก็ให้ตัดขาดทุนเมื่อตัว ยู เอส ดี Future เนี่ย Series H เนี่ยหลุดลงมาต่ำกว่าระดับ สามสิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์นะถ้าหลุดลงมาเมื่อไหร่แล้วต่ำกว่า สามสิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์เนี่ยก็แนะนำให้ตัดขาดทุนสำหรับสถานะ long ในส่วนของตัว ยู เอส ดี Series H ยี่สิบสอง นะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะสำหรับการถ่ายทอดสดในส่วนของตัว Tfex Weekly Talk ในสัปดาห์นี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะว่าเราจะมาพบกันอย่างนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์นะตอนเวลา สี่โมงเย็นนะครับก็ฝากให้ทุกคนช่วยกันติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ